สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในช่อง SP Channel นะครับ วันนี้เราจะพามาหาดอกกระเจียวนะครับ อันนี้อยู่ที่ป่า นี่เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลย นี่เลย ดอกกระเจียวดอกใหญ่ๆ สวยมากทุกคน มีดอกเล็กด้วย เดี๋ยวไปสับก่อนนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ 10 โมง 45 แล้ว มานั่งพักอยู่ที่รถ อันนี้ก็คือนั่งรอเพื่อนนะครับ อันนี้คือที่ได้วันนี้นะ เดี๋ยวจะไปหาอีกที่หนึ่งครับ เข้าไปข้างในอีกหน่อย ขับรถไป เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยว่าเราจะได้ไหม ไปกันครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน ดอกใหญ่ๆ สวยๆ เลยครับ อึ๊บ อันนี้อยู่ใกล้ถนนเลยนะ คนมาเยอะมากวันนี้ทุกคน นี่เลยครับทุกคน เจอตรงพุ่มไม้ข้างทางอีกแล้วครับ เพราะว่าข้างทางนะทุกคน มันไม่ค่อยมีคนหา มันก็จะเยอะหน่อยนะ สองดอกเลย มันเป็นตรงที่เขาหาแล้วอะทุกคน นี่เลยครับ มันก็จะไม่ค่อยมีคนหาเท่าไหร่ นี่ครับ ได้เยอะแล้ว ครึ่งตะกร้าแล้วนะทุกคน ไปกันต่อครับ นี่ครับทุกคน ดอกสวยๆ เลยครับ คือเมื่อคืนฝนตกแล้ว เนี่ย โอ้โห ใหญ่เลยนะ ไปกันต่อครับทุกคน